สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Roblox ครับผมสำหรับ map นี้นะครับที่เราจะมาเล่นกันก็มีชื่อว่า Bed Wars นะครับคุณผู้ชม แต่ว่า Bed Wars นะครับที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ก็คือเป็นแบบร้อย player นะครับซึ่งนะครับเขาอัปเดตในวันที่หนึ่งนะครับไม่ใช่วันที่หนึ่งเขาอัปเดตในเดือนหนึ่งนะครับวันที่สิบนะครับปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสองก็คือวันนี้เลยนะครับก็ณตอนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้เลยนะเพราะงั้นนะครับมันก็เป็นอะไรที่สดใหม่มากๆเลยเราก็จะมาลองไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมว่า Bed Wars แบบร้อย player เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม ปกติแล้วนะครับเราจะเห็น Bed Wars แบบใน Minecraft ใช่ไหมแต่ว่า Bed Wars รอบนี้นะครับก็คือ Bed Wars แบบ Battle Royale นะครับคุณผู้ชม โอเคกด F นะครับเพื่อเข้ารอกำลังรอการแข่งขันว่าคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะ
เออ
หาห้องแค่สิบสี่วิเท่านั้นนะครับขนาดเป็น map ร้อยคนนะเนี่ยคือเป็นอะไรที่มันใหม่อะเนาะคือทุกคนก็อยากเล่นเป็นธรรมดาแหละนะครับ แล้วทำไมผมถึงได้เป็นตัวสีดำแบบนี้วะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคือตัวไม่โหลดหรืออะไรวะ ตัวมันน่าจะโหลดไม่ทันหรือเปล่าครับคือตัวมันกลายเป็นโคลนแบบนี้เลย <laughs> โอเคการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในอีกยี่สิบวินาทีนะครับผมเราดูว่าเบสวอลแบบ Royal หนึ่งร้อยคนเนี่ยมันจะวุ่นวายขนาดไหนวะคือคนแม่งเยอะจะจัดเลย <laughs> คือผมไม่แน่ใจนะว่าเกมนี้มันเล่นในโทรศัพท์ได้ไหมนะครับถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์ได้ก็คือต้องโทรศัพท์แรงหน่อยนะอุ้ย เอ้ยเริ่มมาคือมัน อ๋อมันเป็นทีมเหรอ เขินเลยกู คือคือมันอ๋อคือมันเล่นเป็นทีมเหรออันนี้คือเราอยู่ทีมแดงใช่ไหมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอันนี้คือหีบไม่มีอะไรนะครับเข้าใจแล้วอุ้ยเพื่อนคนนี้แม่งอย่างเซียนแม่งต่อไปมุมนู้นคืออะไรวะโอเคมาดิเฮ้ยเฮ้ยแต่ <laughs> โอเคเอ่อวิ่งวิ่งคือชิปมองดิวะมันก็มองมองกันดิวะไอ้พวก สีม่วงอย่างห้าวสีม่วงมึงอย่างห้าวเลยอย่ามาทำอะไรเตียงกูเออมันมีช่องให้อัปเกรดทีมด้วยนะครับก็คือเอ่อเครื่องปั่นทีมนะครับความทนทานของเกาะทีม damage ทีมเอ่อความเร็วการทำลายก็คือทุกอย่างต้องใช้ diamond หมดเลยว่ะเราต้องเอ่อเดี๋ยวเราให้เพื่อนคุมเตียงมาแล้วกันนะเราจะเป็นพลสู้อ่ะพลสู้ <laughs> พลสู้คืออะไรก่อนเอ่อก่อนหนังห้าสิบ iron ไม่พอ อันนี้ stone sword เจ็ดสิบ iron เอ่อเรารอซื้อดาบเหล็กเจ็ดสิบ iron อยู่ครับคุณผู้ชมครับ โอเคตอนนี้เพื่อนเอาทุกอย่างมาแปะเตียงหมดเรียบร้อยแล้วคือแบบนี้นะครับมันจะสุ่มทีมให้แบบนี้คือใคร ใครอยู่ทีมดีแม่งแบบ โคตรโคตรได้เปรียบมาดิก็มาดิก็มาดิอุ้ยอะไรอะ อุ้ย มีคนเป็นสายเวทเหรอ สายมูมองดิวะ เมื่อกี้ผมไม่น่าไปห้าวเลยผมลืมไปว่าเวลาที่เราตายเนี่ยคือทองที่เราเก็บมามันจะหายไปไม่ใช่ทองสิต้องต้องเรียกว่าเหล็กนะครับเหล็กที่เราเก็บมาคือมันจะหาย เอ่อพ่อหนุ่มซันต้าคนนี้รู้สึกว่าเขาจะโหดมากๆได้เกาะมาแล้วเหรอเอ่อเกาะมันเท่าไหร่นะห้าสิบ iron โอเคผมขอเก็บเงินซื้อเกาะแป๊บนึงนะครับมีคนบุกเข้ามามีคนบุกเข้ามาอย่าอย่าอยู่กุ้ง เฮ้ยมันวิ่งตามมันวิ่งตามพ่อหนุ่มชุดซานต้ามานี่จะไปไหนกัน รอกูด้วยโอเคโอเคไป <laughs> แม่งวิ่งไปไหนกันวะวิ่งเก็บ emerald เหรอ มาช่วยเลยเพื่อนมาช่วยเลยเพื่อนสวยเครื่องกำเนิดอัญมณีอีกประมาณสี่สิบวิว่ะคือ emerald จะเกิดเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้คือมีคนเฝ้าเตียงหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เอ่อฐานทัพกูอยู่ไหนวะอ๋อต้องมีเมืองนี้ <laughs> งงฐานคือเห็นเขาบอกว่า Battle Royale ใช่ไหมก็คือคิดว่ามันจะนัวกันไว้เฮ้ย เฮ้ยได้มาห้าเพชรก็คือเราอัปเกรดทีมแล้วนี่อ๋อเข้าใจละอ่าชิตกูจะกูกูกูจะกระโดดไปไงวะเนี่ยเพื่อน เหล็กประมาณสี่สิบบาร์นะครับแล้วก็เพชรอีกประมาณห้าก้อนนะครับร่วงลงไปในเหวหมดเลยนะ <laughs> แม่งอย่างโง่เลยโอเคผมต้องมาเก็บใหม่นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอเก็บเพชรให้มันได้สักประมาณห้าก้อนไหม ห้าก้อนเนี่ยมันน่าจะอัปเกรดทีมได้นะครับเพราะเมื่อกี้คือมันอัปเกรดทีมได้ไงเดี๋ยวผมจะอัปเกรด damage ให้ทีมนะครับ What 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 ต้องมาสุ่มทีมใหม่อีกเนี่ยโอ้ สำหรับทีมนะครับที่ผมได้อยู่ในตอนนี้ก็คือทีมสีเอ่อสีเหลืองนะครับอ่าใช่เราได้อยู่ทีมสีเหลืองว่ะ ไม่รู้นะครับว่าแต่ละคนนี่มันจะเทพหรือเปล่านะ <laughs> ที่รู้คือทุกคนมายืนแช่เพชรกันก่อนโอเคเฮ้ยด่านด่านด่านนี้น่าเล่นกว่าด่านเมื่อกี้นะ อ่าเรียบร้อยเราได้เกาะไม้มาแล้วต่อไปก็คือเราจะอัปเกรดเป็นเสียมหินเลยกันนะเพิ่มความเร็วในการขุดว่ะเผื่อว่าเราจะไปขุดบ้านแล้วไงเสียมหินใช้ยี่สิบ iron อ่าแล้วก็ดาบดาบนี่คืออัปเกรดเป็นดาบเหล็กเลยดีวะแบบยืนแช่แบบนานจัดๆเลยคือคือเราเน้นฟาร์มไงคุณผู้ชม <laughs> เราเน้นยืนฟาร์มก่อนแล้วเดี๋ยวของพร้อมเราค่อยออกไปสู้นะครับ
A few minutes later.
ไอ้เปรตเอ้ยกูกำลังยืนฟาร์มแบบชิวๆ <laughs> พอมาถึงปุ๊บแม่งตีแบบรัวจัดๆไอ้บ้า <laughs> โอ้โหถ้าเกิดกูไม่มีเกราะเลือดจะหายไปเท่าไหร่วะเนี่ยโดนตีขนาดนั้นน่ะในที่สุดก็พร้อมแล้วสำหรับ ดาบเหล็กของเรามาทีนี้แหละเมื่อกี้ใครมันตีกูไว้ เฮ้ยอย่าให้กูรู้นะอย่าให้กูรู้นะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มานี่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  มานี่นี่โอเคตายตายตายไหมตายไหมโอเคตายสองแล้วไงแล้วไง มานี่ดิไอ้นุ๊บอ่ะชิด คือตายแล้วดาบหล่นด้วยกูเพิ่งรู้ <laughs> โอ้ชิดไม่นะแล้วคือดาบดาบแบบเก็บสะสมตั้งเจ็ดสิบโอ้โหเสียดายเลยอันนี้ก่อเหล็กนะครับร้อยยี่สิบ iron มีอะไรที่มันแย่กว่านี้ไหมวะเนี่ยแล้วแล้วคือพวกพวกผมมันหายไปไหนกันหมดวะสีเหลืองเอ่อ yellow อ่ะยังอยู่ยังอยู่ครบ มานี่ดีเอาดาบเหล็กมาอีกรอบนึงรอบนี้แหละมึงเอ้ยรอบนี้แหละนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ทำให้เราเนี่ย เก่งเก่งโอเคแอบไปเก็บ แอบไปเก็บ แล้วก็เตียงเตียงมันอยู่ไหนนะเอ้า เตียงโบไปแล้วอ๋อมันตายไปแล้ว <laughs> นึกว่าเขาตายไปแล้วนะครับทีมนี้เราก็ได้จุดฟาร์มเพิ่มอีกหนึ่งจุดว่ะแต่ก่อนอื่นนะครับคือคือคือบ้านเราโอเคบ้านเรามันยังไม่บึ้มนะครับ อืมผมไปซื้อซื้อไอ้บล็อกดีกว่าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ต้องเดินดีๆมึงอย่างโง่เอาดาบลงไปตายนะโอเคซื้อบล็อกเพื่อที่จะปกคลุมมันอีกดีกว่านะครับคุณผู้ชม เออเอาเป็นบล็อกอะไรดีเมื่อกี้นะครับเขาใช้เป็นขนแกะกันเหรอเออเราใช้เป็น คือผมอยากใช้ obsidian มากเลยนะเว้ยแต่ว่ามันต้องใช้อัญมณีนะครับสี่อัญมณีในการแลก obsidian มาสี่ก้อนอุ้ย อุ้ยตัวนี้ปล่อยไว้อย่างนานคือ <laughs> คืออยู่ดีได้ได้เหล็กมาร้อยเก้าก้อนร้อยสิบก้อนโอเคเพราะงั้นนะครับเดี๋ยวขอซื้อขนแกะเพิ่มก่อน เพื่อจะมาปกคลุมเตียงเราก่อนวะโอเคคุมไปคุมมาคือเตียงไม่อยู่แล้วไม่เอานะแบบนั้นนะ อุ้ย อุ้ยมึงเป็นใครเนี่ยอยู่ดีมึงมาตีกูรัวๆแล้วเหล็กกูเออเหล็กเหล็กร้อยกว่าก้อนมานี่ดิ ทำอะไรวะทำอะไรวะทำอะไรวะทำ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 อะไรเฮ้ยมึงจะแข็งแกร่งเกินไปแล้วมึงเป็นใครเนี่ย
Uh.
คือไหนๆเตียงมันก็หายไปแล้วนะคุณผู้ชมเพราะงั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพราะงั้นที่ผมจะไม่อยู่เกิดอะไรกันเอ้ยอย่ายิงกูเพราะงั้นคือผมจะไม่อยู่เกิดนะผมจะไปเรื่อยไปทั่วๆแล้วกันนะโอเคเราไปอยู่กับสีอื่นดีกว่า ไป stealth สีอื่นเพื่อเราจะฆ่าพวกมันได้ไงโอเค <laughs> เกาะไม้นี่คืออย่างซ่าเลยอุ้ยใครอะอุ้ยโอ้โหเจอเจอสีส้ม เอ้ยไอหมอนี่มีค้อนเหรอ เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนมันควักค้อน ไม่ และนี่คือ Bed Wars หนึ่งร้อย Player นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมคนไหนที่อยากเล่นเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับก็ลองกดเข้ามานะ ตัวจริงใหม่ว่ะเฮ้ยตัวจริงครับขอบคุณครับขอบคุณมาก แล้วเขาบอกว่าไม่ได้หมายถึงมึง <laughs> คุณผู้ชมหลายคนนะก็คงเคยเล่นแบบนี้แล้วแหละเพราะมันเป็นแมปที่ดังนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากที่ติดตามและรับชมนะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปคุยกับ เอฟ ซี ก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย